สวัสดีครับ วันนี้วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์คริปโตนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามันจะต้องอามามีผลกระทบจากหลายๆตลาดนะครับ เราจะ ไปดูตลาดเซ็ตก่อนนะครับ ว่าเซ็ตเขียนเอาไว้คือเขาจะมีโอกาสย่อตัวลงมาอีก แล้วก็ค่อยๆพุ่งขึ้นไป หลังจากที่เขาขึ้นจุดสูงสุดก็มาต่ำสุด ต่ำสุดก็จะต้องกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุด แต่ก่อนหน้านั้น มันจะต้องมีการ sideway ลงมา แล้วก็ทำให้เราตกใจก่อนที่ก็จะกลับพุ่งขึ้นไปนะครับ ข่าวสารต่างๆนะครับ เราก็รับรู้มานะครับ เราก็มานำมาวิเคราะห์ เราก็เตรียมตัวรับสถานการณ์ล่วงหน้านะครับ ลุงก็ไปดูหลายๆรายการ แล้วก็ดูหลายๆคนนะครับ จากหลายๆหมอดูนะครับ <laughs> เราก็เชื่อหูไว้หูนะครับ เราไม่ได้เชื่อทั้งหมดนะครับ
ลุงเสกคริปโตสวัสดีครับครับกรุณากดถูกใจกดกระดิ่งรับการติดตามขอบพระคุณมากครับ
ก็เลยนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังก่อนนะครับ ว่ามันมีโอกาสจะเป็นไปได้หรือเปล่า ทุกท่านก็รับฟังเอาไว้ แล้วก็ลองพินิจพิเคราะห์ดูเพื่อหาทางป้องกันนะครับ เราไม่ให้มาไม่ได้ให้มาให้ท่านได้มาแตกตื่นใดๆนะครับ เราต้องจัดการ mindset ของเราไว้ก่อนนะครับ ว่า เมื่อเรารู้ข่าวไว้แล้ว เราก็จะต้องทำตัวกันยังไงนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูคริปโตกันนะครับ เราก็มาเล่าเรื่อง สาเหตุให้ฟังกันเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับเพื่อให้ทุกคนนั้นได้ผ่อนคลายกันนะครับว่า ถ้าเป็นทางด้านอาจารย์โอเล่นะครับ คือก็ดูใน ดูใน channel หนึ่งนะครับ ก็น่าจะเป็น TikTok นะครับ เขาก็บอกว่าเดือนเจ็ดเดือนแปดคือหลังสงกรานต์ไปแล้วครับ หลัง มฤตยูย้ายน่าจะเป็นวันที่สิบเก้า ก็จะทำให้นะครับเศรษฐกิจนั้นมีการไม่คงที่นะครับ แต่ว่า มีบางสิ่งบางอย่างก็คือน่าจะเป็นทิศทางของเหรียญนะครับ อาจารย์โอเล่ก็ไม่ได้พูดมากอะไร แต่ว่าประเด็นก็คือแกก็บอกว่า ราคาค่าเงินการการใช้จ่ายเงินนี้มันจะปรับเปลี่ยนค่อยๆปรับเปลี่ยนไปนะครับ เราก็จะอาจจะต้องใช้เงินดิจิตอลกันเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็เข้าใจว่าราคาเหรียญต่างๆก็จะอาจจะพุ่งขึ้นไปนะครับ อันนี้เขาบอกเป็นในๆนะครับ ลุงก็ตีความไปในความทิศทางของลุงก็คือ มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้น เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นจังหวะที่ดีนะครับ เราน่าจะดูไว้ก่อนก็คือตอนนี้ก็ถ้าเราดูตรง จอข้างล่างนี้แหละครับ ก็จะเห็นว่าจะมี ทิศทางของเทคนิคแข็งแกร่ง เทคนิคมีแรงซื้อเยอะนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น ซี แอล นะครับ เราก็กดเข้าไปดูเลยนะครับ ซี แอล ก็ ถ้าจะเป็นทางดู เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคง ยืนเหนือกว่าเส้น zero นะครับ เราก็ยืนเหนือกว่าเส้น Signal นะครับ ก็เป็นผลดีเพราะว่า ให้เราดู เอ็ม เอ ซี ดี เป็นจุดสำคัญนะครับ ว่าเขา ถ้าเขามีทิศทางขึ้นนะครับ ถ้าเขาชี้ขึ้นราคามันต้องขึ้นนะครับ จุดนี้ก็จะเหมือนกับการขึ้นลงของเซตเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือเมื่อเขาขึ้นถึงจุดสูงสุดเสร็จ เขาก็ต้องลงมาต่ำสุด เมื่อต่ำสุดเสร็จเขาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป แล้วมีการย่อตัวเกือบจะต่ำตรงนี้ แล้วก็จะ sideway ขึ้นไปนะครับ ไปชนจุดสูงสุด นี่ก็คือทิศทางของ แอล อาร์ ซี นะครับ นี่คือเหรียญ แอล อาร์ ซี นะครับท่านนักทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า จะทำกำไรจากจุดนี้ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ ตัวที่ยังไม่สามารถที่จะปล่อยให้ราคามันพุ่งยาวขึ้นไปได้ก็คือ อาร์ เอส ไอ เพราะว่า ถ้า อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบ เมื่อไหร่นะครับ มันจะอนุญาตให้มีการขึ้นยาวแบบนี้นะครับ หรือคือกรณีที่ต้อง เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือเส้น zero ด้วยนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ต้องอยู่เหนือเส้น zero อาร์ เอส ไอ ต้องอยู่เหนือเส้น ห้าสิบ ก็จะบ่งบอกว่าราคาจะพุ่งยาวขึ้นไป พุ่งพุ่งขึ้นเป็นแท่งเลยนะ พุ่งขึ้นเป็นแท่งเป็น ยาวขึ้นไปแบบนี้นะครับ ถ้าครบองค์ประกอบที่ลุงบอกก็คือ อาร์ เอส ไอ เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ แล้วก็ตัว เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นอยู่เหนือเส้น zero นะครับ นี่คือจุดง่ายๆที่เราต้องสังเกตกันนะครับทุกคนครับ ตัวนี้นะครับหลังจากที่เราดูตัว อาร์ ซี แอล นี่ไม่ทราบว่ามันจะขึ้นยังไง เราก็ย่อนะครับ ทุกคนอยากจะรู้ว่ามันขึ้นตอนไหนแล้วเราจะเข้าเข้าเก็งได้เลยตอนไหนก็ แค่ดู time frame ที่ท่านต้องการนะครับ ถ้าจะเล่น สั้นๆ หรือจะเล่นเร็วๆ จะดูภายใน สิบ ยี่สิบ หรือ หนึ่ง ชั่วโมงข้างหน้านี้ เราก็เข้า time frame หนึ่ง ชั่วโมง ว่าใน หนึ่ง ชั่วโมงนี้มันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงและไปยังไงต่อ ขออภัยนะครับถ้าเกิดขีดซ้ำขีดซากนะครับ ตัวนี้มันก็จะมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปตรงที่บริเวณนี้นะครับ มันจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป มันจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ สิบสอง บาท ตอนนี้เห็นไหมครับว่า ตอนนี้มัน time frame หนึ่ง ชั่วโมงนี้คือ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นอยู่เหนือเส้น zero นะครับ แล้ว อาร์ เอส ไอ ก็ sideway มาด้านข้างเราชี้ขึ้นนะครับ อยู่เหนือเส้น ห้าสิบ คืออยู่ที่ หกสิบ หรือ ห้าสิบเก้า นะครับ ก็หมายความว่า มันอนุญาตให้มีราคาพุ่งขึ้นไปได้ เพราะฉะนั้น มันก็อาจจะพุ่งขึ้นไปถึง สิบสอง บาท อันนี้ก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้ คือมันมีหลายวิธีในการดูชั้นเชิงหลายๆต่างๆนะครับว่า เราจะต้องทำยังไงนะครับ ก็อยู่ที่ความคิดของท่านนักทุนเองนะครับว่า ท่านจะใช้จังหวะไหนนะครับ จะใช้ time frame ที่เท่าไหร่ในการที่จะ ปรับตัว ปรับปรุงในการ วางแผนนะครับว่าจะเข้าทำกำไรยังไงนะครับ แค่ท่านนักทุนมีทุนมีเงินมากพอ คือในการที่เข้ามาดูคลิปนี้เราก็จะบอกว่าท่านมีเงินลงทุนแค่ สิบ บาท ยี่สิบ บาท ท่านก็ลงทุนได้นะครับ ขอแค่ท่านมีใจที่จะอดออมนะครับ แล้วก็เป็นนักลงทุนที่มีความอดทน ก็จะประสบความสำเร็จได้นะครับ ทุกคนต้องมีความอดทนแล้วก็ รอระยะเวลาได้ถึงจะได้ประสบความสำเร็จ ตัวที่สองที่ลุงจะกล่าวก็คือตัวกาล่านะครับ ตอนนี้กาล่าก็เริ่มมีสัญญาณดูดีนะครับ เนื่องจากเนื่องจากว่า เอ็ม เอ ซี ดี ก็อยู่บริเวณเส้น zero นะครับ อาร์ เอส ไอ ก็ขึ้นไปที่ ห้าสิบ จังหวะของมันก็คือถ้าเราดูจังหวะของเขานะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นหลังจากที่จากที่สูงสุดก็จะลงมาต่ำสุดนะครับ เดี๋ยวนะ จากสูงสุดเขาก็ลงมาต่ำสุด ตรงนี้น่าจะเป็นบริเวณที่ต่ำที่สุดนะครับ แล้วเขาก็ sideway ขึ้นไป แล้วเขาก็ย่อลงมานะครับ ย่อลงมาเสร็จเขาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปด้านบน จำได้ไหมครับ อย่างที่ลุงเคยบอกทุกคลิปทุกครั้งว่า ถ้าเราดูกราฟนะครับ มันก็จะเกิดจาก เส้นเส้นราคาผันผวนกับเส้นเส้นเวลานะครับ อันนี้คือไพ่เอียนมันก็ดูให้มันเป็นตัว T แล้วกันนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression สูงสุด กรอบ linear regression ต่ำสุด ก็คือกรอบสองเส้นสีเขียวสีแดงใหญ่ๆนี่นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาอยู่ด้านบนสุด มันจะค่อยๆบีบตัวเองลงมาต่ำสุด แล้วเมื่อต่ำสุดเสร็จมันก็จะค่อยๆดีดตัวเองขึ้นไปสูงสุดโดยที่มันจะมีการย่อตัวแล้วก็คือเคลื่อนตัวขึ้นไปถึงจุดสูงสุดในที่สุด ส่วนมันจะไปถึงจุดสูงสุดในที่สุดก็อยู่ที่การ อดทนทนถือ ให้ได้ให้ราคามันขึ้นไปที่จุดสูงสุด ก็คือเราจะต้องเก็งกำไรที่บริเวณที่มันลงมาต่ำสุดบริเวณด้านล่างนี้นะครับ เข้าซื้อไว้เลยนะครับ เราก็กัดฟันทนถือให้ราคาสุดท้ายมันจะไปที่จุดสูงสุด ในที่สุดถ้าท่านไม่เชื่อท่านลองดูเราก็ดูหลายๆ ดูหลายๆสกุลคริปโตนะครับว่ามันเป็นเช่นนี้หรือเปล่า คือ ราคามันก็จะเป็นแบบนี้หมายว่าไม่ว่ายังไงก็ตาม ถ้าเกิดท่านไปเปิดดู ตัวราคาแท่งเทียนตัวไหนก็ตาม มันจะต้องอยู่ในกรอบ linear regression สูงสุดสูงต่ำสุดแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเวลาใช่ไหมครับ มันจะอยู่ในกรอบ เมื่อมันอยู่เมื่อมันเข้ามาในกรอบมัน มันก็จะผลักตัวเองขึ้นไปที่จุดสูงสุด แล้วมันก็จะผลักตัวเองลงมาที่ต่ำสุด เราก็จะขึ้นไปที่จุดสูงสุดสลับกันไปมาแบบนี้นะครับ แต่ แต่นะครับมันจะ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 ง่ายเกินไป แต่มันจะมีการอ่ะมีการ มีการอ่า เคลื่อนตัวอีกแบบหนึ่งก็คือว่าถ้ามีเส้นสองร้อยวันตัดผ่าน เมื่อมันขึ้นมามันจะมันจะย่อลงมา ย่อเสร็จมันจะพุ่งทะลุขึ้นไปแบบนี้ แล้วพอพอทะลุขึ้นไปสุดท้ายมันก็จะบีบตัวเองต่ำลงมา แต่ว่าจะต่ำลงมาไม่ได้เลย มันจะต้องมีการเจอเส้นสองร้อยวันมันก็จะผลักขึ้นไปก่อน แล้วก็พุ่งทะลุลงมา แล้วก็กลับลงมาที่ด้านล่างแบบนี้นะครับ พอจะเข้าใจใช่ไหมครับ นี่คือเทคนิคการเคลื่อนตัวของราคา แต่มันจะไม่เสมอไปนะครับ มันจะมีหลายเคสนะครับว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะต้องเจอเส้นสองร้อยวันเนี่ยมันจะผ่านเลยหรือเปล่า หรือว่ามันจะต้องยังไง ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะต้องกลับมาดูที่ตรง เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ในการเคลื่อนตัวของ เอ็ม เอ ซี ดี ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง ชี้ขึ้นและเหนือกว่าเส้นสองร้อยวันนะครับ ราคามันก็จะค่อยๆ sideway พุ่งขึ้นไป แล้ว อาร์ เอส ไอ ก็ชี้ขึ้นไปถึง Overbought คือเส้น เจ็ดสิบ เมื่อถึงจุดจุดนี้ ราคามันจะถีบตัวเองลงมา เส้น อาร์ เอส ไอ ก็จะชี้ลง แต่ว่า เส้น เอ็ม เอ ซี ดี มันจะชี้ออกด้านข้างนะครับ ขอให้เราสังเกตการเคลื่อนตัวของ เอ็ม เอ ซี ดี เปรียบเทียบกับ อาร์ เอส ไอ นะครับ อาร์ เอส ไอ จะรวดเร็วกว่า แต่ เอ็ม เอ ซี ดี นั้น มันจะต้องดูเหมือนกับมันสุขุมกว่า มันเป็นผู้ใหญ่กว่า เอ็ม เอ ซี ดี นี้เป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นการเคลื่อนตัวของมัน จะไม่ขึ้นลงในทันทีทันใด แต่ อาร์ เอส ไอ นี้จะเป็นวัยรุ่นนะครับ อาร์ เอส ไอ นี้จะเป็นวัยรุ่นสัก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ มันจะเคลื่อนตัวขึ้นลงอย่างรวดเร็วกระฉับกระเฉง เพราะฉะนั้น เราก็ต้องเชื่อผู้ใหญ่ไว้ก่อน ถ้าเกิดมันยังคงชี้ขึ้นอยู่อย่างนี้ แต่ อาร์ เอส ไอ ยังคงชี้ลง และเดี๋ยวสักพักมันจะชี้ขึ้นตามไปอย่างนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือจังหวะที่เราจะเข้า เก็งกำไร นั้นนี่คือหลักการที่เราจะทำกำไรก็คือจะต้อง เชื่อผู้ใหญ่ แต่ว่าเวลาการขึ้นการลงของ อาร์ เอส ไอ เราก็ดูแล้วก็ถ้ามันหักลงมาต่ำตรงนี้ แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้น เราก็เข้า เข้าเก็งกำไรบริเวณนี้ แล้วมันก็จะชี้กลับขึ้นไป เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังชงชี้ขึ้น ก็เดินทางไป เพราะนั้นเราก็ได้กำไรจากการเส้นวัยรุ่นหรือเส้น อาร์ เอส ไอ นั้น ชี้ขึ้นชี้ลงนะครับ ก็เป็นประมาณนี้คือมันจะค่อยๆขยับขยายเหตุและผลขึ้นมานะครับณนาทีนี้นะครับเมื่อสักครู่นะครับตัว เอฟ ที เอ็ม เข้ามาในการสแกนนะครับ คือเขาจะสแกนตลอดเวลานะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะของมันนั้นเป็นไปอย่างที่ลุงเคยเล่าให้ฟัง คือลุงเคยเขียนไว้ ก่อนหน้านะครับ ตัวตัว เอฟ ที เอ็ม ในลุงก็ไม่ได้ลบออกนะครับ เพื่อยืนยันการ การคาดคะเนที่ถูกต้องนะครับ หมายว่าคือหลังจากที่มันขึ้นสูงสุด มันก็ลงมาต่ำสุด ต่ำสุด มันก็จะค่อยๆเคลื่อนตัว แล้วก็ลงมาเหมือนจะจุดต่ำสุด แต่จริงๆมันไม่ต่ำสุด มันก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุด เห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่ลุง พยายามจะยืนยันให้ทุกคนเห็นว่าลุงได้ค้นพบวิธีการเคลื่อนตัวของราคาได้ค้นพบนะครับ มันเป็นความเห็นส่วนตัวส่วนบุคคลนะครับ ลุงก็พยายามที่จะอธิบายทุกคนได้เห็นว่าการเคลื่อนตัวของราคามันมันมีจุดตายของมันอยู่แค่นี้ครับ ถ้ามันขึ้นไป อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงเส้นสองร้อยวันนะครับ ถ้าเกิดมีเส้นสองร้อยวันเข้ามาแตะเราตรงจุดตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะเห็นว่ามันดีดราคาลงมา อันนี้คือเราคุยด้วยการด้วยการไม่มีเส้นสองร้อยวันนะครับ เส้นสองร้อยวันอาจจะอยู่ด้านบนหัวมันก็ได้นะครับ อันนี้คือการเคลื่อนที่โดยไม่มีเส้นสองร้อยวันนะครับ แต่ถ้ามีเส้นสองร้อยวันเข้ามาเกี่ยวข้อง มันจะต้องมีการเด้งนะครับ เมื่อเจอเส้นสองร้อยวัน เราก็ไปพูดอีกในกรณีหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับราคาของมันนะครับก็เป็นไปตาม เส้นผู้หลักผู้ใหญ่คือเส้น เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เส้น <laughs> ก็ให้ให้นิยามเส้น เอ็ม เอ ซี ดี เป็นเหมือนเส้นผู้ชายในวัย เริ่มต้นเป็นหนุ่มหรือวัยกลางคนคืออายุ สามสิบห้า สามสิบหก ขึ้นไปนะครับ ก็เริ่มจะสุขุมในการวางแผนชีวิตนะครับ ก็จะค่อยๆรักษา step ในการเคลื่อนที่นะครับ ยกเว้นนะครับมาดูที่เส้น อาร์ เอส ไอ คือเส้นวัยรุ่นอายุ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นี่ ก็ยังเคลื่อนที่ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แต่ว่าในตอนนี้มันชี้ขึ้นนะครับ ก็หมายว่าราคาก็จะค่อย sideway ขึ้นไป หลังจากที่มันย่อตัวลงมา จะทำจุดต่ำสุดแต่มันไม่ลงต่ำสุด เพราะว่า มันยังไม่ถึงจุดสูงสุดนะครับจำไว้นะครับ ถ้าเกิดมันลงต่ำสุดมันต้องขึ้นไปถึงจุดสูงสุด แต่ตอนนี้คือมันเป็นกึ่งกลาง เป็นเส้นตรงกลาง เพราะฉะนั้นมันจะค่อยๆ ทยอยกลับขึ้นไปนะครับ ก็ลุงก็เล่าตามจังหวะ ของชีวิตของตัวราคาให้ทุกคนได้เข้าใจ เพราะว่าลุงเริ่มเข้าใจในลักษณะของการเคลื่อนตัวของมัน ลุงก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ ส่วนกรอบ linear regression นั้นมันจะ sideway up หรือจะ sideway down มันก็อยู่ที่การเคลื่อนตัวของราคา ถ้าเกิดว่าถ้าตรงนี้เนี่ย ถ้าบริเวณตรงนี้ที่ลูกศรชี้อยู่นี่นะครับ ถ้ามันถ้ามันจะเป็น sideway down มันจะหักหัวลงแล้วก็ sideway down ลงมาเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์นะครับ เป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์ปุ๊บ เส้นตัวเส้น linear regression มันก็จะ sideway down ลงแทนที่มันจะขึ้นไปแบบนี้นะครับ มันจะ sideway up ขึ้นไป มันก็จะหักหัวลงมา เปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนตัวเป็น sideway down แล้วราคามันก็จะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่อย่างนี้ ก็คือเป็นจังหวะแบบนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับตัว เอฟ ที เอ็ม เนี่ยตอนนี้ราคาที่ สิบหก บาท สิบหกจุดสองห้า ราคามันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่จุดสูงสุดก็คืออ่ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด บาท ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด บาทนะครับ เมื่อไหร่มาถึงตรงนี้ปุ๊บท่านนักลงทุนต้องต้องต้องตัดสินใจว่าท่านจะจะเริ่มต้นใหม่นะครับ หรือจะเอากำไรแค่นี้นะครับ หมายความว่าเอากำไรเพียงพอเท่านี้นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะสุดท้ายมันจะกลับมาเริ่มใหม่ตรงนี้ มันจะนับ มันจะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ ตัวนี้มันก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ ดูตามลูกศรนะครับ มันก็จะ sideway down ลงมา พอตัด down ตามเสร็จปุ๊บ มันก็จะสวิงกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีก็คือเราจะต้องขายที่มันมาถึงจุดทำกำไรสูงสุดตรงนี้ ขายทิ้ง ขายทำกำไร แล้วเราก็มารอว่าว่าเมื่อเมื่อมันเมื่อมันลงมาต่ำสุดตรงนี้เราค่อยเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่ง นี่คือเทคนิคในการเก็งกำไรเป็นช่วงๆนะครับท่านนักลงทุนลองพิจารณาดูนะครับ แล้วก็ท่านวางแผนง่ายๆนะครับ ว่าจะทำยังไง จะทำจะทำตามจังหวะนี้ได้หรือเปล่า ถ้าเกิดท่านหนึ่งมีความอดทน สอง มีการวางแผนล่วงหน้า สาม เราเก็บ เราต้องตัดสินใจเก็บเก็บกำไรของเราเป็นช่วงๆ แบบนี้เราก็ได้กำไรใช่ไหมครับทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือว่าเป็นที่เราเล่าให้ฟังว่าท่านจะทำกำไรยังไงนะครับ ทีนี้เราจะกลับมาดูกาวกันนะครับ ก็จะไปกาวที่ลูน่ากันนะครับลูน่านะครับ ตอนนี้ราคามันก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่หก นะครับ มันนานมากไอ้สี่ สี่ สี่ สอง สี่ สาม นะครับ ขออภัยนะ มันอยู่ที่ สี่ สอง สี่ สาม มานานมากนะครับ ก็น่าจะเป็นจังหวะที่น่าจะเป็นโอกาสที่มันจะดีดขึ้นไปนะครับ ก็ต้องรอหลังวันที่ สิบเก้า หรือเราต้องคือเร็วๆนี้มันอาจจะพุ่งขึ้นไปถึง สี่ ถึง หก หก นะครับลุงก็เลยก็เลยขายทิ้งไว้ล่วงหน้านะครับ จริงๆวันนี้ถ้าเกิดหวยไม่ไม่ถูกทุลุงไม่ถูกหวยลุงก็จะขายออกมานะครับ ของตัวลูน่านะครับ เข้ามาดูลูน่านะครับ จังหวะของมันนะครับ ขออภัยมันก็เราก็ลบเราก็ให้มันขึ้นไปนิดหน่อยนะครับ จังหวะของเขาก็คือก็จะเหมือนอย่างที่ลุงอธิบายให้ให้ดูหลายหลายกราฟเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาคือ มันก็จะย่อตัวหลังจากที่มันขึ้นสูงสุดใช่ไหมครับ สูงสุดเสร็จมันก็ย่อลงมา พอมันย่อลงมาเสร็จมันจะเป็นจังหวะขึ้นไปถึงจุดสูงสุด แต่ว่ามันจะ sideway ลงมา แล้วก็ทำให้เราตกแตกแตกตื่นตกใจ นะครับสำหรับท่านที่ไม่เคยเจอนะครับ ท่านเป็นมือใหม่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นมือเก่าอย่างลุงลุงก็สบายๆ เดี๋ยวมันก็สุดท้ายมันก็จะดีดกลับขึ้นมาที่บริเวณสูงสุด ก็คือ ศูนย์จุด ห้าห้า นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่านะครับถ้าดู อาร์ เอส ไอ มันก็ยังคงชี้ขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคงชี้ขึ้น แต่ยังไม่ถึงเส้น zero ก็หมายว่ามันจะต้องรอจากตรงนี้ถึงเส้น zero เนี่ยน่าจะเป็นวันที่ สิบเก้า ก็เป็นวันที่ มฤตยูดาวมฤตยูเคลื่อนย้าย คือเราต้องเป็นสายมูบวกคือเราต้องฟังหูไว้หูนะครับว่ามันก็มีส่วนนะครับในการที่ดาวมฤตยูเคลื่อนตัว มันก็จะมีทั้งดีและไม่ดีนะครับ ถ้าเราดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้น อาร์ เอส ไอ ยังคงชี้ขึ้นเป็นผลดี แต่ว่ามันจะต้องมีตัว ส่งเสริมนะครับ ต้องมีตัวส่งเสริมก็คือต้องมีตัวยืนยัน ด้วยการนะครับ ใส่ใส่ Bollinger Band เข้าไปนะครับ ใส่ Bollinger Band เข้าไปเพื่อดูจังหวะของการเคลื่อนตัวของเขานะครับ ใส่ Bollinger Band เข้าไป เพื่อดูการบีบตัวเข้ามาของราคานะครับ Bollinger Band ก็เดี๋ยวขออนุญาตตั้งค่า Bollinger Band นะครับ ตัวพื้นฐานให้เป็นสีเหลืองนะครับเส้นใหญ่หน่อยหนึ่งตัวด้านบนให้เป็นสีเขียวนะครับหนาๆหน่อยหนึ่งนะครับ ด้านล่างให้เป็นสีแดงนะครับแล้วก็หนาๆนิดหนึ่งแล้วก็กดตกลง มันก็จะมีอยู่สามเส้นนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่สามเส้นที่มันบีบเข้ามากันนะครับ นั่นส่งผลว่า บอกว่านะครับราคามันจะ มันจะตัดสินใจพุ่งขึ้น แล้วก็ ถ้าราคายืนเหนือเส้นกึ่งกลาง มันก็จะพุ่งขึ้นยาว แต่ถ้าราคามันบีบเข้ามากันแล้ว ราคามันต่ำกว่าเส้นกึ่งกลาง มันก็จะผลักดันราคาลงมาต่ำอีกนะครับ อันนี้คือการ อันนี้คือสัญญาณหลอกนะครับ คือมันบีบเข้ามากันเสร็จ ราคาตอนแรกมันอยู่ด้านบน แล้วสุดท้าย มันก็หลอกราคาก็ร่วงลงมากาวลงมา แล้วเสร็จแล้วตัวนี้ก็ sideway กลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวลบขออนุญาตลบความเย็นเก่าๆออกนะครับ ก็คือตอนนี้มันก็คือมันก็ พยายามบีบเข้ามาหากันเรียบร้อย ทีนี้ก็รอแค่ว่าราคาจะพุ่งขึ้นไปเมื่อไหร่นะครับ ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่สาม ลุงถ้าวันนี้ลุงเข้าใจว่าราคามันก็จะค่อยๆเคลื่อนตัวขึ้นมา ลุงก็ตั้งขายไว้ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า นะครับหวยไม่ถูกนี่ลุงก็ต้อง ถอนเงินออกไปเพื่อไปจ่ายค่านู่นค่านี่นะครับ แต่ก็ลุ้นว่าขอให้ลุงถูกหวยลุงจะต้องไม่ต้องไม่ต้องออกตังค์ไม่ต้องถอนเงินพวกนี้ออกไปนะครับซึ่งก็ถ้าเกิดมันมันถ้าเกิดไปที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า ลุงก็จะได้อยู่ร้อยบาทนะครับ ลุงลงทุนไป ห้าพัน ห้าพันสองร้อย นะครับ <laughs> ที่ลุงซื้อขายล่าสุดไปเนี่ย ห้าพันสองร้อย ที่ลูน่านะครับ ตอนนี้ ถ้ามาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่สาม ลุงก็อยู่ประมาณสัก ห้าพันหนึ่งร้อย กว่าๆนะครับ ก็เขาถือว่ายังขาดทุนนะครับ แต่ถ้ามันไปที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า ลุงก็จะได้ประมาณร้อยหนึ่งนะครับ ก็เล่าให้คนได้ฟังว่า ลุงก็มันมันเหมือนกับเนี่ยราคาเอาเงินตั้ง ห้าพัน มาเพื่อได้กำไร ร้อยสองร้อย มันก็ไม่น่าคุ้มค่านะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ให้เห็นว่าบางทีลุงก็ใช้เงินไม่คุ้มค่า หรือบริหารเงินไม่เป็นนะครับ ทั้งๆที่มีเงินทุนตั้ง ห้าพัน บาท แต่ลุงก็รอลุ้นนะครับ เพราะว่าเรามีความถนัดในตัวเหรียญคริปโตนะครับ แล้วเราก็รู้จังหวะการที่มันจะค่อยๆไซด์เวย์ขึ้นไป แต่ว่าเราไม่มีความอดทนพอ เพราะว่าถ้าเกิดเราอดทนพอเราก็ ห้าพัน ตัวนี้เราก็รอขายที่ หกพัน ตรงนี้ดีกว่านะครับ ตรงบริเวณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ห้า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 หก พวกนี้มันก็จะได้ประมาณ พันหนึ่ง แต่ว่าลุงทนอยู่ไม่ไหว ลุงต้อง หมุนเงินนะครับ ก็แต่ว่ามันเป็นเงินสดนะครับ เราก็เลยไม่ได้เดือดร้อนอะไร เราก็ไม่ได้ไปลำบากใครนะครับ ให้ไม่ต้องไปพึ่งพาใคร ไม่ต้อง คือไม่ยืมเงินไม่ไม่ขอเงินใครไม่ อะไรใครๆทั้งสิ้นนะครับ เพื่อนเพื่อนของลุงลุงก็ยังรักเพื่อนของลุงลุงก็ยังติดต่อเพื่อนของลุง แต่ว่า เวลาเราไม่มีตังค์เราจะไปยืมเพื่อนมันก็ช่างกระไรอยู่ เพราะว่า บางทีเราต้องเข้าใจเพื่อนเราด้วยว่า เขาก็ต้องจำเป็นที่จะต้องใช้เงินนะครับ คือเขาอาจจะมีเงินเยอะก็จริง แต่ว่าเขาก็ไม่อยากใช้ส่วน คือไม่อยากโยกย้ายเงินของตัวเองออกมานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจเพื่อนเราด้วยนะครับ เราไม่ต้องไปยืมใครนะครับ แล้วก็ถึงจะเป็นหนี้ใครเราก็ต้องไม่ต้องไม่หนีไม่จ่ายนะครับ <laughs> พิจารณาดูดีๆนะครับ ทุกคนครับ อย่าเชื่อทุกสิ่งที่ลุงบอกนะครับ แค่ฟังเอาไว้แล้วเป็นสิ่งบันเทิงก็พอนะครับ ขอทุกคนนั้นเข้าใจประมาณนี้นะครับ เอาประเด็นก็คือว่าตัวถามว่าแล้วตอนนี้มันจะเป็นยังไงก็ดูจากทิศทางของมันก็น่าจะเข้าเขานะครับ เพราะว่า วันนี้มันก็จะเหมือนจะตัดสินใจ ถ้าประมาณเที่ยงคืนนี้นะครับ ราคา เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาราคาของตัวคริปตัวตัวดาวโจนส์นะครับ หลายๆตัวของคำอะไรราคาก็ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ดูทิศทางของ Binance นะ เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมามีการถอนเงินใน Binance ออกไป สองสาม พันกว่าล้านเหรียญดอลลาร์นะครับ สองสาม พันนะครับ แต่เขาก็ยังคงอยู่ได้ เขาก็ยังคงมีสภาพคล่อง เพราะฉะนั้นยืนยันได้ว่าเมื่อมีการทดสอบในการถอนเงินออกไป สองสาม พันล้านดอลลาร์นี่ก็ ถือว่ายังมีความแข็งแกร่งสำหรับ Binance นะครับ ก็ยังไม่ทำระบบของคริปโตนั้น วูบวาบอะไรนะครับ ก็ถือว่าเมื่อมีคนถอนถอนออกก็ต้องมีคนฝากเข้ามานะครับ ก็ ยืนยันด้วย หลายๆนักลงทุนก็มีการฝากเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นการต่อสู้ทาง ข่าวข่าวของการมีสภาพคล่องนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิด Binance ยังคงยืนหยัดต่อไปได้นะครับ สภาพของเหรียญคริปโตต่างๆก็ต้องมีความน่าเชื่อถือกันต่อไปนะครับเราก็จะมีโอกาสขึ้นอ่าอย่างที่ลุงบอกทุกคนว่าตัว BTC นี่นะครับ ตัว BTC นี่นะครับ B นะครับ เดี๋ยวนะครับ BTC BTC ที เอช บี เขาจะไปหนึ่งล้านบาทในเดือนเมษาหลังเดือนเมษาก็จะพุ่งขึ้นไปล้านสองล้านสามนะครับนี่ลุงก็วาดให้ฟังให้ดูนะครับเห็นไหมครับจังหวะคือจะต้องมีหลายคือเราจะต้องวางแผนล่วงหน้านะครับว่าถ้ามันไปหนึ่งล้านบาทเนี่ยมันจะไปถ้าเกิดมันขึ้นไปเลยมันก็จะขึ้นตรงไปทางนี้อันนี้เราพูดโดยไม่มีเส้นสองร้อยวันนะครับไม่มีเส้นสองถ้าเกิดใส่เส้นสองร้อยวันไปตรงนี้อีกมันก็จะเด้งขึ้นเด้งลงอีกนะอันนี้เราพูดแบบไม่มีเส้นสองร้อยวันนะมันบีบตัวเข้ามาหากันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเห็นจังหวะของตัว Bollinger Band บีบเข้ามากันใช่ไหมครับ Bollinger Band บีบเข้ามากันเสร็จนะครับแล้วก็ราคาก็จะพุ่งทะลักไปถ้าเกิดมันยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band มันก็จะค่อยบีบตัวเอง sideway ขึ้นไปนะครับก็จะไปที่หนึ่งล้านบาทในที่สุดนะอันนี้ก็คือความยืนยันแล้วก็เทคนิคนะครับที่ลุงเล่าให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ อ่าแล้วถ้าเกิดว่าเราถ้าเราดูปริมาณการซื้อขายดูยังไงล่ะก็ เอ็ม เอ ซี ดี อ่า ตัว ตัว เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ นะครับ Smart Money นะครับเข้าไปดูนะครับว่าวาฬเริ่มเข้ามาหรือยังนะครับสีแดงด้านล่างนี่คือวาฬนะครับ ทะลักเข้ามาแล้วนะครับวาฬเริ่มซื้อเริ่มเข้ามาส่วนตัวสีเขียวนี่คือ พวกที่เป็นชาวดอยนะครับส่วนสีเหลืองนี่คือการซื้อการขายระหว่างวันนะครับตอนนี้ก็คือว่าวาฬเริ่มทะลักเข้ามาซื้อเหรียญ BTC กันมโหฬารนะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้ราคาของมันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปอันนี้ก็คือพอพูดไปพูดมาเอ๊ะทำไมมันเข้าไปเหมือนลุงเหมือนลุงเตรียมพูดมาอย่างนั้นแหละเอาประเด็นก็คือว่าลุงจะไปเตรียมเขาได้ยังไงปริมาณการซื้อการขายเขาก็ถ้าถ้ามันซื้อน้อยมันก็ไม่เป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น ลุงก็มามีการเตรียมไม่ได้คือที่ลุงเล่ามาทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดจาก ความเป็นไปทำให้มันประจวบเหมาะนะครับกับสิ่งที่ลุง รู้มานะครับราคามันก็เลยค่อยๆดีขึ้นไปที่ หนึ่งล้านบาทนะครับอันนี้คือแค่เดือนเมษายนนะครับ เดือนเมษาราคาของ BTC จะไปที่หนึ่งล้านบาท แล้วถ้าเป็นพฤศจิกาธันวาอะไรพวกนี้นะครับถ้ายิ่ง เรื่อยๆขึ้นไปราคามันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเราจะไปที่ประมาณสัก ล้านสามล้านสี่นะครับเห็นไหมครับเฉพาะแค่การเดินทาง มาตรงนี้หนึ่ง ประมาณ วันที่สิบเก้าก็จะไปที่ล้านกว่า เราก็ย่อตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อมารอรับคนที่ตกรถนะครับที่ประมาณ เก้าแสน เราก็สวิงขึ้นไปที่ล้านสองนะครับ เราก็ swing down ลงมาที่ล้านคือทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression แต่ว่ากรอบ linear regression มันก็จะขยายใหญ่ออกไปเรื่อยๆเพราะถ้า ถ้ามีการเคลื่อนตัวพุ่งขึ้นไปแล้วก็ sideway อยู่ด้านบริเวณหนึ่งล้านบาทนานๆนี่นะ มันก็จะขยับขยายตัว linear regression ให้สับ ให้ให้ขยับออกไปอีก มันก็จะขึ้นไปที่สองล้านสามล้าน ขยายไปเรื่อยนะครับทุกคนทีนี้ ตอนนี้ก็คือจังหวะที่ทุกคน ก็คือถ้าเกิดท่านมีทุนท่านก็ต้องเข้าซื้อเอาไว้ ตอนนี้ก็คือว่ามันจะลงมาที่ คือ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 มันจะเป็นไปได้ทั้งขึ้นไปหนึ่งล้านแล้วย่อตัวลงมารับคนนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดต่ำสุดเรียบร้อยนะครับ พอต่ำสุดเสร็จมันขึ้นไปจุดสูงสุด พอจุดสูงสุดเสร็จมันจะต้อง sideway down ลงมาด้านล่าง เพราะฉะนั้นยังไงซะลุงก็เข้าใจนะครับ ถึงแม้ว่า มันเหมือนกับจะบีบตัวเข้าไปแล้วราคาพุ่ง แต่ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะลงมาที่ ราคา แปดแสน กว่าๆก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเงินประมาณ แปดแสน บาท เราก็เข้าซื้อทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะครับ มันอยู่ที่การลงทุนของนักทุนนะ ถ้าเกิดว่า ท่านอยากจะได้รถ Lamborghini ท่านก็เอาเงินสักล้านสองล้านมาซื้อทิ้งไว้สักสองสามเหรียญบริเวณนี้ แล้วเสร็จแล้วมันก็จะ อ่ะมันก็จะตอบแทนให้กับคืนคืนกับท่านได้หลายๆเหรียญนะครับ ท่านก็จะได้ เงินไปซื้อเล่าให้ฟังนะครับนี่ก็คือบทสรุปของเราทั้งหมดที่เราเล่าให้ฟังเฉพาะวันนี้นะครับ เมื่อวานนี้ลุงก็ขออภัยนะครับที่ไม่มีคลิปให้ดูนะครับ เพราะว่าเมื่อวานลุงก็ ดูหนังเพลินๆนะครับ เกิดอาการขี้เกียจนะครับ ก็เลยไม่ได้อัดคลิปให้ทุกคนได้ฟังนะครับ สบายไปนะครับ ก็ถ้าประเด็นละถ้าเกิดลุงไม่ขี้เกียจเราก็จะมาพบกันในทุกๆวันนะครับ เพราะว่า มันก็คืออีกเส้นช่องช่องทางหนึ่งที่ทำเงินให้กับลุงนะครับ ก็ฝากทุกท่านนั้นสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ถ้าเกิดท่านทำเงินได้จากการเล่าให้ฟังนะครับว่าควรจะลงทุนยังไง แล้วก็ควรจะ ชั่งใจยังไงในการลงทุนนะครับ ลุงไม่ได้แนะนำให้ทุกคนเชื่อลุงในทุกคำพูดนะครับ แต่ก็ไม่ได้ บอกว่าลุงนั้น พูดผิด แต่ว่าถ้าเกิดลุงผิดไปต้องขอประทานอภัย แต่ว่าถ้าลุงพูดถูกขึ้นมานะครับ ท่านที่เข้าใจแล้วก็ทำตามก็ได้กำไรไป ก็ขอเศษเงินที่ท่านได้กำไรนะครับ สมัครสมาชิกเข้ามาในช่องของลุงนะครับ สมมติว่าท่านทำได้สองล้านสามล้าน ลุงไม่ต้องการขอสักล้านสองล้าน ลุงต้องการขอแค่เศษเงินของท่านก็คือหนึ่งร้อยบาทหรือสามสิบห้าบาทหรือห้าสิบห้าบาทในการสมัครสมาชิก Channel นี้เข้ามาแค่นั้นเองนะครับลุงไม่ต้องการมากมายนะครับเราต้องการรู้ว่ายังมีคนที่ทำรายได้จากที่เรียนให้ทุกคนได้ทราบนะครับก็เป็นกำลังใจทุกคนแล้วก็ทำกำไรให้ได้เยอะๆเลยนะครับเอาเงินเข้าประเทศเราเยอะๆเลยนะครับเพราะถ้าเกิดท่านที่ฟอกเงินก็ ก็ใช้ช่องทางนี้ก็ได้นะครับแต่เราก็ไม่ได้ชี้ชี้ช่องทางใดๆนะครับ สำหรับสำหรับท่านที่มีเงินก็นำมาลงทุนมันก็เป็นประโยชน์ต่อท่านเองนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปนะครับอย่าลืมกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับพบกันในคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากที่กรุณารับชม กดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งรับแจ้งเตือน หากชื่นชอบมากๆ กรุณากดปุ่มสมัครสมาชิกรายเดือน ขอบพระคุณมากนะครับลุงเสกคริปโต Channel